สวัสดีจ้า วันนี้มาแกะกล่องต้นแบล็คเบอร์รี่สายพันธุ์ kiowa สั่งมาจากสวนบ้านยายน้อย จังหวัดเชียงรายจ้า วันนี้ได้มาสองต้น ต้นสมบูรณ์สวยงามมาก การแพ็คแน่นหนา บ่ว่าจะเป็นกล่องคว่ำหรือกล่องกระแทกจะใด กะบ่มีหลุดนะ และแล้วก็แกะได้หนึ่งต้น แพ็คมาแน่นนะ ก็เลยแกะยากนิดหน่อย ในซองก็จะเป็นคู่มือการปลูกแบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่สายพันธุ์ kiowa นี่หนามจะมีหนามติดแหลม ต้องระวังนิดนึง ต้นที่สองโผล่มาแล้วจ้า และแล้วก็แกะได้ทั้งสองต้น ต้นสวยสมบูรณ์มาก ใบสวยเงา แถมติดดอกติดผลมาแล้วหนึ่งต้น สวยงามมาก เดี๋ยวหมุนหมุนโชว์ตัวสักหน่อย นี่โชว์ดอกจ้า ดอกและผล หมุนหมุนหมุน และนี่ก็อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ยังบ่มีดอกเตี่ย แต่ว่าลำต้นสวยมาก ต้นใหญ่ ใบงามต้นอวบดีจ้า เสร็จแล้วก็มาแกะถุงในติดติดกระถางออกจ้า เสร็จแล้วจ้าหนึ่งต้นโหหนามหนามเกี่ยวกันจ้า เสร็จแล้วก็มาแกะอีกหนึ่งต้น นี่ โชว์ใบโชว์หุ่นอีกรอบหนึ่งจ้า เขียวมัน เงางามมาก นี่ และนี่ก็ดอกติดติดมาจ้า พร้อมผลอีกหนึ่งผล นี่หมุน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  เสร็จแล้วก็ดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ต้นใหญ่กว่าต้นตะกี้นะ ต้นอวบมากเลย ใบเงางามเหมือนกันทั้งสองต้นจ้า หามุมหามุม หามุมสวยๆ